Yo hello กราบสวัสดีท่านสมาชิกชมรมคนชอบ ทุกท่านเลยนะครับ <laughs> วันนี้อาจจะแปลกตามากๆหน่อยๆเลยนะ เพราะว่า วันนี้เราไม่ได้อยู่ใน Roblox นะ วันนี้ผมมาอยู่ใน ROV นะครับ ผมบอกเลยนะครับว่า คือก่อนอื่นผมต้องขอโทษก่อนนะ เพราะว่า ผมไม่ได้ลงคลิปไปหลายวันแล้วนะ ด้วยความที่ว่าช่วงนี้ผมยุ่งๆนะครับ ไม่ยุ่งๆแล้วยุ่งมากๆเลยนะครับ อ่ะช่างมันนะครับ วันนี้นะครับคือ ทาง ROV นะครับเขาได้อัปเดตนี้มาเนี่ยครับเดี๋ยวผมเอาอะไรให้ดูเนี่ย นี่เลย เป็น กล่องนะครับ เป็นกล่อง เติมแค่1คูปองนะครับ เติม1คูปองก็ได้นะครับไหนว่า อ่ะนี่ไงครับ เติม1คูปองนะครับมันจะได้กล่องนี้มานะ นี่เลยกล่อง Silver นะครับโปรร้อนรับ summer นะครับ อ่ะวันนี้ก็ถือโอกาสอันดีเลยนะครับเพราะว่า ผมไม่ได้เปิดคอมเล่น Roblox นะครับ <laughs> เอาเป็นว่า แก้ขัดนะครับผมเล่น ROV ไปก่อนเลยกันนะครับผมไม่ได้เล่นนานแล้วนะครับ ROV เดี๋ยวผมให้ดูกัน นี่ครับ สภาพก็จะประมาณนี้นะครับ แพลตินัมนะครับ <laughs> อยู่แพลตินัมนะครับ อ่ะสำหรับใครที่อยากเล่นกับผมครับเพิ่มเพื่อนมาได้นะครับถ้าเห็นผม on ก็เชิญมาได้นะผม พร้อมจะเล่นกับทุกคนอยู่แล้วนะครับอยากมีเพื่อนอาจจะมีเพื่อนเล่นนะครับ ไปเงาๆไม่ได้นะครับถ้าใครใจดีก็ มาแบกผมหน่อยก็ได้นะครับอ่ะวันนี้ หลักๆก็จะมานี่นะครับ มาเติมคูปองนะ พอดี ผมไปแคะกระปุกมานะครับ แคะกระปุกมา10 บาทนะครับ แต่ผมเติมผ่านนี่ด้วยกันนะครับเติมผ่าน AirPay AirPay ได้ไหมเอ่ยตังเหลือแล้ววะเนี่ย <laughs> อ้าวเรียบร้อยครับ ตัง AP เหลือพอดีเนี่ย <laughs> โอเค ไม่เติมอีกแล้ว จะเติมอะไรนักหนา ยิ่งจนอยู่นะครับอ่ะ เติมมาแล้วนะครับแล้วกล่องเราล่ะ เขาจะส่งให้ตรงข้อความแล้วเว้ย ผมไม่เคยร่วมกิจกรรมแบบนี้เลยนะครับ อ๋อนี่ไงมันได้จากตรงนี้นะครับ มาดูกัน คลิปนี้ผมคงจะลงในโทรศัพท์เลยนะครับคงไม่ได้แบบ ทำปกคลิปนะครับจะลงแบบหยาบๆไปแหละ ตอนนี้ก็เวลาผมอัดตอนนี้ก็4 ทุ่มไอ้2 ทุ่มนะครับ 2 ทุ่ม 27แล้ว นี่ไงกล่อง อ่ะเปิดไปเลยแล้วกันนะครับ ฟึบ เขาบอกว่ามีโอกาสนะครับมีโอกาสได้ เอ้ายังไงเนี่ย ค้างเหรอ เฮ้ย เอ้าชิบหาย ยังไงครับเนี่ยทำไมเปิดไม่ได้อะ อย่างไรนี่อย่างไร ใช้ในกิจกรรม My Story Box เอ้าแล้วยังไงเนี่ยแล้วคือยังไง คือเราเติมไปนี่เราใช้ไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย โอ้ ชิบหายเลยนะครับแล้วกิจกรรม My Story Box เนี่ยมันจะมาตอนไหนครับเนี่ย โอ้ เครียดเลย ไหน มีหรือเปล่า มีในนี้หรือเปล่า โอ้ Garena นับวันมึงยิ่งทำไม้ยุ่งยากเลยนะ Garena เกมดีนะ Garena เนี่ยบอกเลย อ่ะชิบหายนะครับสรุปคือ ยังเปิดตอนนี้ไม่ได้นะครับ อ่ะเอาเป็นว่านะครับเอาเป็นว่า คิดซะว่าผมมานี่เลยกันนะครับผมมา เสีย10 บาทนะครับเสียค่าโง่10 บาทเนี่ยฉลองกิจกรรมใหม่นะ ไหนมีกล่องอะไรให้สุ่มบ้าง อ่ะมีกล่องนี้นะครับ <laughs> กล่องอะไรวะ5 เพชรนะครับ อ่ะสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้นะ โชคดีมีชัยโชคชัยมีวัวกันทุกคนด้วยนะไปละ เอ้าลืมไปนะครับลืมไปมันมีกล่องนี้อยู่ กล่องลุ้น skin legend ใช่ป่ะนี่ไง5 คูปองแล้วมี10 คูปองนะครับจัดไป2 กล่องเลย ผมดวงดีอยู่แล้วนะครับบอกเลย ตัวผมนี่มัน the best ครับ เปิดไปเลย นี่ไง30 คูปองนะครับ30 เพชร <laughs> ไปเลยครับบ๊ายบาย